Ntxhib.
เดี๋ยวน้องให้ด้วย น้องไปนอนก่อน เดี๋ยวพ่อเอาน้องไปนอนก่อน เร็วๆๆ ต่อเถอะ น้องไปนอนก่อน ไอ้น้องนอนก่อนนะ น้องยังไม่นอนนะ พ่อก็หาตังค์แล้วที่แกเข้าห้องนี้ก็น้องหลับคืนตัวนั้นเอง เดี๋ยวให้แม่เอา เดี๋ยวน้อง น้องหลับเลย เอานมให้น้องกินก่อน ก็แค่ไอ้น้องมาจากพี่ มาชอบกันนะ เดี๋ยวสิพ่อเก็บผักก่อนนะ เดี๋ยวพ่อเก็บเสร็จแล้วก็พ่อพาไป ให้น้องหลับสิ พ่อทำกับพ่อก่อนนะ
Txhoov zaub pob kib. Zoo kib xyaw. Nqaij quav.
Tso ib sab cia noj tsis tas. Kib qe, ntsev. Tos roj kub kub rau ces mam muab cov qe los kib. Cov qe no coj mus kib.
Hnub no yog hnub Sunday, noj tsis tau dab tsi ces noj qe kib thiab noj zaub pob kib xwb. Qe kib, sawv ntxov no noj qe kib thiab zaub pob. Cov no pob txha qaib kib xwb, muab tsuav mos mos. Kuv mas kuv nyiam nyiam noj pob txha qaib kib os. Leej twg nyiam noj kuj noj, kuv mas kuv nyiam noj. Yog nqaij tseem tseem xwb kuv kuj noj tsis qab thiab. Cov no cov pob txha qaib muab tsuav tsuav mos mos, kuv muab kib xyaw zaub pob. Kib laib zoo no ces kuv muab zaub pob xyaw hauv na. Pob txha qaib ces kib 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 li no, kib laib no ces muab taub no tso rau hauv. Ua laib, cov no yog zaub pob kib, yog qe kib. Noj no xwb na, qab kawg. Noj no xwb. กินข้าวไป กินไข่เป็ดอร่อยมากเลย ทำได้แล้ว เดี๋ยวร้อนๆ แล้วเราค่อยไป พาไปว่ายน้ำเนาะ
กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเก่งๆ พ่อพาไป
เนาะ ไม่เอาแล้วไปไหนอ่ะ
จะไปขี่รถเครื่องอะ
อ๋อ จะไปขี่รถเครื่องอย่างเดียว ทำไมอ่ะ อ๋อ จะขี่รถเครื่องอย่างเดียว เออ ไปขี่รถเครื่องอย่างเดียวเนาะ ไม่ไปว่ายน้ำเนาะ
ชอบเสียงดังๆ เดี๋ยวตื่นแม่
เดี๋ยวดูก่อนว่าเข้าสวิตช์ไหม อย่าเพิ่งถอด เอากินไข่เป็ด เอาแม่เอาไข่เป็ดให้กินมา
ไม่นะ จะเอาโต๊ะไว้ดี
เอาโต๊ะไว้ดีๆ เอากินเลย กิน กินสิ อร่อยไหม
มันอย่าทำแรงนะ
ค่ะ แม่ไม่ทำแรงหรอกครับ อร่อยไหม อร่อยเนาะ อร่อยไหม อร่อยไหมครับ ฮะ ไม่เห็นแม่นะ ใช่ไหม อร่อยไหม แม่กินสิ อร่อย อันนี้ก็อร่อย ผักอ่ะ ผักกะหล่ำอ่ะเนี่ย เนี่ย
ไม่อยากเธอคนเดียวอ่ะ
เหรอ ไข่เป็ดอร่อยไหม อร่อยไหม แม่ชิมดูซิ อร่อยไหม อร่อยอยู่เนาะ เดี๋ยวแม่ลองชิมดูซิ อร่อยไหม อร่อย วันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอ
ไปโรงเรียนค่ะ
กินข้าวด้วย อ่ะ กินข้าวนิดนึง อร่อย เห็นไหม ไข่เป็ดอร่อยมากเลย อ่ะ กินข้าวด้วย กินข้าวด้วย ไม่อยากกินข้าวเหรอ กินข้าวด้วย เดี๋ยวจะได้โตๆ เดี๋ยวจะได้ไปว่ายน้ำได้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวว่ายน้ำไม่ได้นะ เห็นไหม วิดีโอบอกว่าทำไมไม่กินข้าวน่ะ เห็นหมดแล้ว เห็นหมดแล้ว ไม่กินข้าวนะ
เธอกินได้หมดไหม
เห็นหมดแล้วนะ ไม่กินข้าวนะ ไม่กินข้าวเห็นหมดแล้วนะ เห็นหมดเลย พ่อเอาน้ำร้อนมาถ้วยหนึ่งสิ กินน้ำร้อนด้วย เพราะว่ากินแต่ของทอด กินข้าวด้วย แม่เอาข้าวให้กินไหม ลูกเอาข้าวไปกินหรือยัง โอ้ วันนี้เก่งมาก เดี๋ยววันนี้แม่จะพาไปว่ายน้ำแล้ว นี่เห็นไหม วิดีโอบอกว่ากินข้าวเยอะๆ นะ อย่างนี้ไง เห็นไหม ใช่ กินข้าวเยอะๆ นะ ถ้าไม่กินข้าวเยอะๆ เห็นหมดแล้วนะ ใช่ไหม
ใช่
ใช่ ใส่น้ำน้อยไปมั้ง น่าจะใส่น้ำน้อย เดี๋ยวแม่เอาให้มันร้อน แม่เป่าๆ ก่อน ชัวร์ น่าจะพอกินอาทิตย์นึง อร่อยไหมอะ วิดีโอบอกว่า อู้ เห็นหมดแล้ว ไม่กินข้าวนะ อ่ะ กินข้าวด้วย เดี๋ยววิดีโอบอกว่า โอ้ เก่งมากเลย กินข้าวแล้ว นี่ วันนี้วันอาทิตย์เราไม่ไปโรงเรียนเนาะ เดี๋ยวจะพาไปว่ายน้ำเนาะ โอ้ กินข้าวอร่อยมากเลย วิดีโอบอกว่าเก่งมาก Good job เก่ง Yummy ไหม เออ yummy โอ้ กินน้ำเหรอ กินข้าวเหรอ เก่งมาก เดี๋ยวแม่
น้ำมันร้อนนะลูก
แม่เป่าๆ เก่ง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 
ทำไมไม่เอาหมูอะ
หมูมันแช่ช่องฟรีซ มันแข็งหมดแล้ว เอาไม่ได้ อร่อยมากเลย เอาน้ำ เป่าแล้ว โอ้ วิดีโอบอกว่าเซ้งเก่งมาก กินข้าวเยอะๆ นะ
มันร้อน
มันร้อน โอ้ แม่ขอโทษ แม่ไม่ได้เป่าดีๆ นะ เดี๋ยวแม่จะเป่าดีๆ ให้ แม่จะเป่าให้เย็นๆ เลย แล้วเซ้งก็กิน ไม่ร้อนแล้ว อร่อยมากเลยวันนี้ โอ้โอ้ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ เห็นไหม วิดีโอบอกว่า อู้ กินข้าวได้เยอะแล้ว เก่งแล้ว วิดีโอบอกว่า วันนี้ลูกเซ้งเก่งแล้ว กินได้เยอะแล้วล่ะ เดี๋ยวจะต้องพาไปว่ายน้ำแล้ว แข็งแรงแล้ว ไม่รู้ว่าวันนั้นเขาจ่าย ไม่รู้
น่
าจะ
กี่โมงวะ
มี เขามีอาหารให้กินด้วย
แพงไหม
ไม่รู้ อยู่ที่เราสั่ง ไม่ได้ไปดูเมนูอาหารเลย วันนั้นไปแล้ว เฝ้าแต่คนเนี้ย
น้อง
ไอ้น้องแม่ ไอ้แม่เฝ้าอะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเด็กเล็กนี่ เอาออกมา ถ้ากินไม่หมดก็เอาออกมา เด็กเล็กนี่ผู้ปกครองต้องเฝ้าตลอด เพราะเขากลัวเดี๋ยวมันตกลงไป
มันตกลงไป
ใช่ กินข้าวด้วย ก็ใช้วิดีโอบอกว่าเก่งมากเลย กินข้าวเยอะๆ นะ เอา ทำไมอะ ไม่อยากกินข้าวแล้วเหรอ อิ่มหรือยัง อ่ะ นะ
เอาของพ่อ เอาของพ่อ เอาของพ่อจะได้เย็นๆ ของพ่อเย็นๆ นะ
เอา มันจะเอาน้ำ
ก็ของพ่อนี่เย็นๆ เนี่ย
เอาของพ่อเย็นๆ ของพ่อเย็น ของพ่อน้ำเย็นๆ ไม่ร้อน ของพ่อน้ำเย็นๆ อร่อย
อันนี้น้ำเย็นๆ
เออ น้ำเย็นๆ
น้ำด้วย
กินอีกไหม
นี่
เอาใส่มือแม่ ถ้าไม่กินก็เอาใส่มือแม่ โอ้โห ร้อนนะ ไม่ร้อน กินข้าวด้วย
กินข้าวด้วย จะได้มีแรงเดี๋ยวไปว่ายน้ำไง
มันกินเยอะแล้ว มันไม่อยาก
กินเยอะ
กินเยอะแล้ว แม่กินด้วยเนาะ
อันนี้มันกินเป็นเสร็จท้อง อันนี้ก็เป็นเสร็จท้องด้วย
Nyaj peb chaw ne kuv peb noj khau mas kais.
เขาไม่ได้กินแล้ว เขาไม่ได้กินแล้วครับ
อ่ะ ไม่อยากกินแล้วเหรอ ไม่อยากกิน บายบายกล้องก่อน บายบาย อิ่มแล้วครับ
ครับ
เก่งมาก
จริงเหรอ
ไปดูรถสิ police car อยู่ไหน อะไรนะ อะไรนะ
ลูกล้อ แบบเต้นก่อน
ตะเกียบนะ
แล้วทำแบบนี้ ไป ไปมัดมืออยู่ตรงนั้นนะ
มัดรถเหรอ
มัดมือ
มัดมือของฉันเหรอ หรือว่าของแม่
ของแม่
ของลูกสิ
เหรอ อ่ะ
ของลูก
มัดยังไงอ่ะ
มัดอย่างนี้
มัดอย่างนี้
เข้ามา
เข้ามา มัดอย่างนี้แม่ก็กินข้าวไม่ได้แล้วสิ ใช่ไหม
ใช่
เออ แม่ก็กินข้าวไม่ได้แล้วนะ
มัดกินเลย มัดเลย
มัดเลย แม่กินข้าวไม่ได้แล้ว คราวนี้อ่ะ
คราวนี้อ่ะ
คราวนี้อ่ะ กินข้าวไม่ได้แล้ว
มัดชั่ว ชั่วบะ ชั่ว ชั่วมัด
โอ้โห มัดแล้วแม่กินข้าวไม่ได้แล้วคราวนี้อ่ะ
คราวนี้อ่ะ แล้วตำรวจมาจับแล้วเนี่ย
โอ้ รถตำรวจมาจับเลยเหรอ
ตำรวจมาจับแล้ว
จับไปแล้ว
ไปขังคุกกัน
ไปขังคุกกัน เอาไปมัด police car สิ ไป โอ้ ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวแม่ดึงให้ อย่าดึงอย่างนี้ เดี๋ยวมันไม่ได้ มัดเก้าอี้ดูสิ มัดได้ไหม มัดเก้าอี้ได้ไหม รถเป็ดเหรอ
รถอันนี้
ไม่เอา โถส้วมไม่เอา โถสกปรก
มาเจ๊
เอาไปมัดไอ้เป็ดดีกว่า
มัดเป็ดดีกว่า อย่าไปมัด
เดี๋ยวมัดลูกบิด ไม่เอาลูก ไม่เอา ถ้าลูกมัดลูกบิดนะ เดี๋ยวมันเปิดไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำนะ
เดี๋ยวขี้แตกนะ
เดี๋ยวขี้แตกเลย มัดไอ้เป็ดไง
มา ลูกเอาไปมัดพ่อดิ
เป็ดลูกอ่ะ ตรงไหน
เอาไปตำ ลูกต้องเป็นตำรวจอ่ะ พ่อเป็นโจรอ่ะ ลูกต้องเป็นตำรวจ มัดพ่อเลยนะ
มัดไอ้เป็ดดีไหม เป็ดอยู่ไหนอะ
ไม่มัด
เหรอ
หรือว่าลูกแซงเป็นโจร พ่อเป็นตำรวจ พ่อมัดลูกแซงนะ หมดแล้ว พ่อเป็นตำรวจ พ่อจับลูกแซงนะ ขอโทษนะ